ใครเคยได้ยินว่า ถ้าไม่อยากอ้วน ควรงดกินมื้อเย็น เพราะการกินอาหารมื้อเย็น เป็นการได้รับพลังงานที่ไม่จำเป็น เพราะใกล้กับเวลานอน จะทำให้อ้วน พอได้ยินแบบนี้ ก็ทำให้หลายๆ คนเลือกที่จะงดอาหารเย็นเพื่อลดน้ำหนัก เรื่องนี้ไม่จริงค่ะ อย่าเชื่อค่ะ ข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าหากกระเพาะอาหารหลั่งน้ำย่อยออกมาในเวลาเย็น แล้วไม่มีอาหารให้ย่อย ในระยะยาวอาจส่งผลให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ค่ะ เรามารู้จักการกินอาหารมื้อเย็นที่ถูกต้องกันค่ะ กินอาหารที่มีแคลอรี่น้อย เช่น ผักนึ่ง ผักต้ม ผักลวกค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารที่ย่อยยาก เช่น ของมัน ของทอดค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นกรดมาก เพราะอาจทำให้เกิดภาวะกรดย้อนในหลอดอาหารได้ค่ะ ขอแนะนำเพิ่มเติมค่ะ หลังจากกินอาหารเย็นเสร็จแล้ว ไม่ควรอาบน้ำทันทีค่ะ เพราะเมื่อกินอาหารขณะที่กระเพาะอาหารทำหน้าที่ย่อยอาหาร เลือดต้องถูกส่งไปหล่อเลี้ยงกระเพาะเพื่อช่วยในการย่อย แต่เมื่อร่างกายโดนน้ำเย็นๆ ทำให้เลือดต้องถูกแบ่งมาที่บริเวณผิวหนัง อาจเกิดอาการท้องอืดและแน่นท้องได้ค่ะ